สวัสดีจ้า 24 ธันวาคมนะจ๊ะ ก็คือว่า หยุดยาวก็เลยว่าจะหาที่เที่ยวต่างๆใช่ไหม ก็ไปเจอตั๋วหนึ่ง <laughs> เป็นตั๋วของแบบ การรถไฟที่อิตาลีนี่แหละ เป็นแบบตั๋วเหมารวมมี 3 วันราคา 29 ยูโร แล้วก็ 5 วัน 49 ยูโร ก็คือขึ้นไปเลยจ้ะ ขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นได้ไม่จำกัด ขอให้เป็นรถไฟ Regional Train ก็คือรถไฟหวานเย็น ขึ้นไปเลย เราให้ทายซื้อกี่วัน 5 วัน ซื้อ 5 วันไปเลย ก็เลยจัด plan เมื่อวานว่าจะไปเมืองไหนอะไรยังไงบ้าง ก็ตามกันไปเลย เมืองแรกไปฟลอเรนซ์ฟิเรนเซ่รถไฟมาแล้วปะรถไฟมาแล้ว เลิศเดี๋ยวกำลังจะไปขึ้น จะไปดูว่าตั๋วจะใช้ได้ไหม โดนปรับไหมหรือยังไง ผิดกติกาไหม ไปเริ่ม ถึงแล้วจ้า สถานีฟลอเรนซ์นะจ๊ะ ใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงถ้วนๆ <laughs> ถ้า ระยะเวลาเดียวกันนั่งรถไฟความเร็วสูงถึงมิลานแล้วตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้แวะก่อนที่ฟลอเรนซ์นี่ ตกแต่งสวยงามด้วย ต้นคริสต์มาสนะจ๊ะ ยังอยู่ในช่วงของเทศกาล เฉลิมฉลองวันคริสต์มาส เดี๋ยวจะเอากระเป๋าไปเก็บก่อน เดินทาง 5 วันกระเป๋า1ใบเบาๆ ไม่อยากถือเยอะเพราะว่าปวดหลังปวดขาปวดเข่า <laughs> ถือน้อยๆใส่ชุดซ้ำ เดี๋ยวกระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมก่อน ใกล้ๆแถวนี้แหละจองไว้ ไป จ้าลุ้นจ้า ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย พอได้นะ ได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่ห้องน้ำอันนี้ shower นะ เล็กๆพอได้ นี่แหละ ได้เลิศ ก็คืออันนี้ ก็คือเป็น ที่เปิดม่านเนาะ โอเคเปิดแค่นี้ ดูวิวก่อน นี่นอกโรงแรม พอได้อยู่เป็นแบบถนนที่แบบว่าเดินจากสถานีแต่ถามว่าเปิดตรงนี้แล้วปิดก่อนได้ไหม ลุ้นกันว่าปิดได้ไหม ปิดนะน้ำแต่งตัว เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดิน ไปเที่ยวกันจานในเมืองไปเลย ก็คือที่มาที่ไปของทริปนี้ก็คือ มีวันหยุดพอดีมีวันหยุด5 วัน ก็เลยแบบ ไม่ตอนแรกหยุด3 วันก่อน ก็เลยแบบหาที่เที่ยว เสร็จแล้วก็ไปเจอไอ้ตั๋วนี่แหละตั๋วแบบว่าเหมารถไฟความถูกไง ถูกแล้วยอมไม่ได้ก็คือเป็นตั๋ว ประเภทเหมาใช่ไหมมี3 วันแล้วก็มีให้เลือก5 วันด้วย3 วันราคา29 5 วันราคา49เอา5 วันสิ ความงก ก็เลยไม่ได้จัดก็เลยก็ต้องก็ไปขอวันหยุดเพิ่มใช่ไหมแล้วก็เริ่มจัดแผนว่าโอเค5 วันเราจะมาเที่ยวไหนบ้างอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยจัดแผนเมื่อวาน23 ธันวาคม จัดปุ๊บก็ซื้อตั๋วรถไฟ อีเหมาเนี่ยแหละแล้วก็ จองโรงแรมอันนี้ก็จองโรงแรมที่แรกที่ฟลอเรนซ์เนาะ จอง มึงจากเป็นแบบ last minute อะไรเงี้ยเนาะคือเหลือห้องไม่กี่ห้องแล้วก็ลดราคาครึ่งราคาก็คือถูกมาก แล้วก็ได้ห้องดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นความโชคดีของทริป นี้ก็ประทับใจอย่างที่หนึ่ง นี่เพิ่งเริ่มนะแต่ว่าประทับใจหรือเปล่าก็คือนั่งรถไฟ4 ชั่วโมง ก็โอเคประทับใจนั่งไปเรื่อยๆชมวิวฟังเพลงไปเรื่อยๆอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้ก็เอาของไปเก็บที่โรงแรมแล้วก็ ที่ใกล้ๆสถานี จะมีโบสถ์ชื่อว่าซันตามาเรียโนเวลล่าเนาะเป็นที่มาของชื่อสถานีรถไฟฟิเรนเซ่ ซันตามาเรียโนเวลล่านี่แหละจำได้ว่าปีที่แล้วอะมาแล้วมีตลาดคริสต์มาส เล็กๆน้อยๆอยู่หน้าโบสถ์ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปดูอีกทีหนึ่งว่าปีนี้จะมีหรือเปล่าแล้วก็ปีที่แล้วหนาวมากจำได้มาฟลอเรนซ์ หนาวมาก แล้วแต่งตัวมาไม่พอก็คือหนาวยืนหนาวปีนี้ก็เลยแต่งหนา ปรากฏว่าร้อน <laughs> ผ้าพันคอถุงมือหมวกไหมพรมก็ไม่ได้ใช้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไป เมืองต่อไปมันอาจจะได้ใช้เนาะเดี๋ยวมอมอย สักพักหนึ่งนี่จะถึงตรงนี้ ไปดูตลาดจ้า นี่โอเคถึงลานเปียซ่าตรง square ตรงหน้าโบสถ์แล้ว ก็คือปีนี้ตุ๊บจ้ะไม่มีตลาด ลานโล่งเลยโล่ง ก็คือจากจัตุรัสตรงนี้ก็คือถ้าเลี้ยวไปทางนี้นิดนึง ก็จะเห็นนี่เลย นั่นดูโอโมดิฟิเรนเซ่เนอะโบสถ์ใหญ่ประจำเมือง โดมสีแดงโดดเด่นตะการตาตรงนั้นเราก็จะเดินไปทางนี้แหละ เดินเข้าไปในเมืองกันเลย คือเปียซาดูโอโมฉ่ำ คนเยอะแล้วก็สวยอยู่มีต้นคริสต์มาสแล้วก็คนเดินเยอะแยะมากมายเลย นั่นคือคัมปานีเล่เนาะ นี่คัมปานีเล่หอระฆัง ก็นี่เป็นหอสินจุ่ม แล้วก็ตัวที่เป็น สีแดงๆตรงนี้ก็คือที่เป็นยอดโดมก็คือเป็นตัวของโบสถ์ เดี๋ยวคือตอนนี้ยังสว่างอยู่ประมาณบ่าย 2เดี๋ยวสักประมาณสักบ่าย 4แดดหมดแล้วไฟก็น่าจะเริ่มมองเห็นชัดขึ้นเดี๋ยวย้อนกลับมาถ่ายอีกทีหนึ่งก็เดินเล่นไปก่อนในเมืองเนาะ อร่อย อันนี้ที่เลือกก็คือเป็นแบบว่าที่ขายดีเนาะก็คือมีแฮมดิบ แล้วก็มีผัก rocket แล้วก็ปาดด้วยครีมชีส คือเลิศคือผสมผสานกันลงตัวคือเลิศคือดี ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เปียซาเดลาซินโยเรียนะ คือเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยชอบ square จัตุรัสอันนี้ที่สุดเลย เพราะว่าแบบว่าเคยอ่านเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะ Inferno ใช่ของแดนบราวน์ใช่ไหมแต่มันก็แบบมันมีแบบ ส่วนหนึ่งตอนหนึ่งที่จะมาต้องไขความลับอยู่ที่ปาลาโซเวคคิโอข้างหลังตรงนี้ด้วย แล้วแบบตอนนั้นเพิ่งอ่านเสร็จก็คือซื้อตั๋วรถไฟแล้วนั่งรถไฟมาเลยจ้ะ คือมาอินเลยจ้ะ เดินอยู่ใน ปาลาโซเวคคิโอข้างหลังตรงเนี้ย ตรงนี้นะจ๊ะ เมื่อก่อนอันนี้ก็คือเป็น ที่ทำการเมืองของเมืองฟลอเรนซ์เนาะ สร้างโดยตระกูลเมดิชี เอาเท่าที่จำได้นะ แต่ว่าตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยก็จะเห็น การเรียงตัวของ รูปปั้นเนาะ ด้านหน้าของ ตึกอันนี้เริ่มต้นจากตรงนี้เนาะก็เป็น ตรงนี้เนาะก็เป็นรูปปั้น ของท่านโคซิโมที่หนึ่ง อยู่บนหลังม้าเนาะขี่ม้า แล้วก็มาเป็นรูปนี้เนปจูน เป็นน้ำตก เป็น fountain เนาะ ก็เถิบไปอีก ตรงสีขาวตรงกลางตรงนั้นก็จะเป็นรูปปั้นของเดวิดอันโด่งดัง แล้วก็ข้างหลังเป็น Hercules and Cacus เดี๋ยวไปดูใกล้ๆไหมไป หน้าตึกก็คือรูปปั้นสองอันนี้เนาะใหญ่โตมโหฬาร ทางด้านที่ยืนท่านยืนก็คือเดวิด นี่เดวิดผู้พิชิตกอลิอัทนะจ๊ะ ก็คือเป็นอันนี้เป็น ตัวจำลองเนาะเมื่อก่อนเคยตั้งอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วย้ายไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้ก็เลยเอาตัวจำลองมาตั้งเป็นหนึ่งในตัวจำลองมากมายที่ตั้งอยู่ในเมืองส่วนอันนี้เป็นเฮอร์คิลิสกับคาคัสเนาะเป็น เฮอร์คิลิส พิชิตปีศาจชื่อคาคัส ตัวล่างนี่คาคัสตัวนี้ ทั้งสองรูปปั้นเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนที่แบบ แสดงให้เห็นถึง victory เนาะการชัยชนะของตระกูลเมดิชี แล้วก็ power ที่สามารถแบบว่า ควบคุมแล้วก็สร้างเมือง ฟลอเรนซ์แล้วก็แคว้นทอสคานาอันยิ่งใหญ่อันนี้ได้ เลิศไหม ส่วนอันนี้ก็คือไฮไลท์เหมือนกัน ก็คือเป็นเพอร์ซูสเนาะ ถือหัวของเมดูซ่าอยู่ แล้วก็เหยียบอยู่บนร่างของเมดูซ่าด้านล่างตรงนี้ เลิศเนาะเป็นอันนี้เป็นรูปปั้นบรอนซ์ คือทำได้ไง คือสวย คือสวย คืออลัง คือเมดูซ่า ก็คือเดินเข้ามาในส่วนของด้านในปาลาโซเวคคิโอแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์นะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลา มีแค่ครึ่งวันที่จะอยู่ในเมืองฟลอเรนซ์นี้เท่านั้นเอง ก็เลยเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆ อันนี้คือแค่โถงทางเข้านะเธอ ตายห่าหรูหรา แต่ละกำแพงก็จะเป็น paint แบบสภาพบ้านเมืองของแต่ละที่อย่างอันนี้เนาะก็คือที่ข้างล่างจะเขียนออสเตรียอย่างเงี้ยเนาะ เมืองเวียนนา เมื่อยไหม ก็คือคลิปวิดีโอนี้จะยาวกี่นาทีกี่ชั่วโมงกัน คือเอามาจากวิชาที่เรียนในที่มหาวิทยาลัยเลยนะ คือวิชาเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นั่นแหละ จะมีนางหนึ่งชื่อว่าอันนามาเรียลุยซาเดเมดิชีเนาะ last line ละท้าย ท้ายๆของตระกูลเมดิชีแล้วคือแบบไม่มีใครจะต่อแล้วอะ แล้วนางก็ถูกแต่งออกอะ ไปกับเมืองอื่นอะ ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็น ผู้ปกครองเมืองที่นี่ แต่ว่าก่อนที่นางจะ ปิด ตำนานใช่ไหม <laughs> เล่าอะไรเนี่ย นางก็คือว่าทำการเซ็นสัญญาที่เป็น Family Pact Pact P-A-C-T เนอะ Pact แปลว่าสนธิสัญญา กับ ดูคของ ตระกูลใหม่ ที่จะขึ้นมาปกครองเมืองเนี้ย นางบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคอลเลกชันต่างๆ ที่ตระกูลเมดิชีนั้นสะสมมา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเป็นรูปภาพ เป็นรูปปั้น ทุกอย่างทุกคอลเลกชันต่างๆ ที่อยู่ในปาลาโซเวคคิโอแล้วก็อูฟิชีที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ห้ามเคลื่อนย้ายออกจากเมืองเลย แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคน ใน อะไรนะ ในเมืองรวมถึง foreigner ด้วยต่างชาติให้เข้ามาดู ให้เข้ามาเยี่ยมชมได้ ไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นการเปิด knowledge เนาะเปิด องค์ความรู้ให้กับทุกคนให้มีโอกาส เข้าถึงการศึกษา นี่แหละ อันนามาเรียลุยซาเดเมดิชีก็เลย เป็นเหมือนกับว่าบุคคลสำคัญในแบบวงการพิพิธภัณฑ์ ที่แบบทำให้แบบว่าศิลปะในเมืองฟลอเรนซ์อันนี้ก็คือไม่ได้ถูกยกย้ายไปไหนมากมายสักเท่าไหร่ แล้วก็ยังถูกเก็บไว้ที่เมืองนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ให้คนเข้ามาเยี่ยมชม เลิศไหม เลิศอันนี้ประทับ จากปาลาโซเวคิโอเนาะถัดมาข้างๆก็คือเป็นอูฟิซีก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์อูฟิซีในปัจจุบันเนาะ อูฟิซีก็คือ ออฟฟิศ ก็คือสมัยตอนที่ รุ่งเรืองเนาะตระกูลเมดิชีรุ่งเรือง แผ่ขยาย อาณาจักรไปรอบๆเนาะก็คือ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราต้องมีออฟฟิศให้ผู้นำหัวเมืองต่างๆเนี่ยเข้ามาทำงานที่นี่แล้วก็คอยบัญชาการสั่งลงไป ตามหัวเมืองต่างๆรับคำสั่งจาก ตระกูลเมดิชีเนี่ยรับคำสั่งมาที่ออฟฟิศแล้วออฟฟิศก็กระจายคำสั่งไปที่เมืองปกครองดูแลก็เป็นที่มาของการสร้างตึก อูฟิซีอันนี้ นี่ก็คือยาวมากนู่น อันนี้คือท่านโคซิโม แล้วก็มานี่โลเรนโซ the Magnificent อันนี้เนาะ ว่าลูกชายของโคซิโมที่หนึ่งชื่อฟรานเชสโกที่หนึ่งเนาะชอบศิลปะมากสะสมผลงานศิลปะทำห้องเขาเรียกว่าอะไร studiolo เนาะทำห้องเป็นภาษาอิตาเลียนแหละคือเหมือนกับเป็นสตูดิโอสำหรับอ่านหนังสือสำหรับเรียนหนังสือสำหรับ เขียนสำหรับเก็บสะสม ของหายากต่างๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเก็บไปเก็บมาเยอะจ้า ไม่มีที่เก็บก็เลยตัดสินใจเอาส่วนหนึ่งของอูฟิซีเนี่ยทำเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแกลเลอเรียเนาะ เก็บสะสมคอลเลกชันของตัวเองเอาไว้ ก็เลยเป็นรากฐานของผลงาน ที่มาอยู่ในอูฟิซีพิพิธภัณฑ์อูฟิซีในปัจจุบัน ตรงทางเดินทางล่างเนาะก็จะประดับไปด้วยรูปปั้นของ artist เนาะ ที่สำคัญสำคัญแล้วก็โด่งดัง อย่างเช่นนี่เนาะจอตโต โดนาเตลโล ท่านนี้นี่ ดาวินชี ดันเต้นี่ดันเต้ นี่ เพทรัคคา มัคคิอาเวลลี่ กาลิเลโอจ้า อูฟิซี่นี่มี2ชั้นนะจ๊ะ เก็บคอลเลกชันต่างๆมากมาย ให้เข้ามาดูสักครั้งหนึ่งดีมาก แล้วก็ scene ประจำของฟลอเรนซ์ก็คือจะติดแม่น้ำนี่เนาะชื่อแม่น้ำอาร์โนเนาะแม่น้ำอาร์โน ARNO เนาะ แล้วก็จะมีสะพานชื่อปอนเตเวคคิโอ เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของเมืองเนาะ แล้วก็ จริงๆข้างบนจะมีระเบียงนี่ชื่อระเบียง วาซารีเนาะดูจริงๆดูไม่ออกนึกว่าเป็นแบบเหมือนกับเป็นรวมกันเป็น ส่วนหนึ่งของสะพานเนาะแต่จริงๆคือระเบียงเป็นทางเดินลับข้างบนซึ่งเอาไว้เดินจาก อูฟิซี่เนี่ยเดินข้ามไปจ้ะเดินข้ามไปจ้ะ ไหนนิ้วนี่เดินข้ามจากด้านบนไปจ้ะ เดินข้ามไปจ้ะ ไหนยังไงนิ้วนี่เดินข้าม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 ไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ปาลาโซปิติ เป็นที่พักเป็นพระราชวัง ปิติของตระกูลเมดิชีอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำจริงเรื่องเล่าที่ฟลอเรนซ์เยอะมากเลยนะแล้วฟลอเรนซ์เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่มาเนี่ยจะรอบที่10แล้วไหม มาแล้วก็ชอบอะมาแล้วก็ชอบเล่าแล้วก็ชอบแบบ เอาสิ่งที่เรียนมาแบบทบทวนในหัวว่ายังจำได้อยู่ไหมแล้วก็เล่าให้ตัวเองฟัง เดี๋ยวข้ามสะพานน่ะนั่นแหละสะพานนี้แหละ ข้ามสะพานไปปาลาโซปิติ เดินข้ามสะพานแป๊บเดียวไปปาลาโซปิติกลับมาอีกทีหนึ่งมืดเลยจ้า ตอนนี้ก็เลยเริ่มเห็นแสงไฟแสงสีประดับตกแต่งเมืองกันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า นี่จ้า นี่จ้าสถานที่ที่จัดตลาดคริสต์มาสประจำเมืองฟลอเรนซ์ตอนนี้คือไม่มีไง แล้วคือเข้าไปดูในเน็ต จัดถึงวันที่17ธันวาคม แล้วจะเรียกตลาดคริสต์มาสเพื่อ คืออะไร ไม่มี ปิ้วไปสำหรับเมืองนี้ คือปีที่แล้วก็คือมาฟลอเรนซ์นั่นแหละแล้วก็คือมาพบเจอตลาดนี้ แล้วก็เลยแบบจอยๆก็เลยว่าปีนี้เดี๋ยวจะว่ามาอีก แต่ว่าก็คือไง หมดไปแล้ววันที่17ไม่รู้เดี๋ยวไปหา footage ปีที่แล้วก่อนมา insert ให้ถ้ามีหรือไม่มีก็ไปดูกันแล้วกัน